ดร.นาถภาทัตติยโชติ และคุณดนุบุญนาค ซึ่งถือว่าเป็นตัวแทน ของกุรทายาทตระกูลบุญนาค ท่านทั้งหลายเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นศิษย์ผู้มีจิตกตัญญู ได้มาพร้อมใจกัน ร่วมใจกันและตั้งใจอย่างยิ่ง จะให้มีพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณาขึ้นในวาระนี้ โดยมีจุดประสงค์จำนงหมายอย่างน้อยที่สำคัญสี่ประการ ประการที่หนึ่งเพื่อทำบุญอุทิศ ประการที่สองเตือนจิตให้มีความกตัญญู ประการที่สามบูชาท่านพระเถระผู้มีพระคุณ และประการที่สี่ เป็นการทำบุญสะสมไว้เป็นเสบียงหล่อเลี้ยงชีวิต จึงได้มาประกอบกิจการกุศล พร้อมกันอยู่ณ ห้องประชุมใหญ่แห่งนี้ และจะได้ดำเนินการไปตามกำหนดการพิธีสืบต่อไป รายละเอียดต่างๆนั้น ท่านพิธีกรเอกคือท่านพลตรีนเรศ ท่านได้แจกแจงแสดงให้ถึงเหตุถึงผล ให้ท่านสาธุชนได้สดับรับทราบเรียบร้อยไปแล้ว และก่อนที่จะมีพิธีสวดพระพุทธมนต์ เพื่อบำเพ็ญกุศล อุทิศถวาย แด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ อุปสมมหาเถระ อดีต คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช กรรมการมหาเถรสมาคม อดีตเจ้าวาดวัดพิชยญาติ พระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหารแห่งนี้ ซึ่งท่านได้มรณภาพไปแล้ว เป็นเวลาถึงห้าปี ถ้าท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงนี้ท่านก็จะมีอายุประมาณแปดสิบกว่าปีเศษ นึกถึงว่าเมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านได้สร้างสรรค์สิ่งสำคัญ ที่เราลืมไม่ลงอยู่หลายเรื่องด้วยกัน เช่นในด้านปริยัติท่านก็มีความรอบรู้ ในด้านปฏิบัติท่านก็มีความชำนาญ ในด้านบริหารกิจการคณะสงฆ์ ท่านเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ จากให้พระภิกษุสามเณรได้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เริ่มจากภาคสิบห้าเมื่อครั้งที่ท่านดำรงตำแหน่ง ต่อมาเมื่อท่านย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะภาคหนึ่ง ก็ยังจัดให้มีการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน เบื้องต้น ท่านก็แนะนำชักนำให้พระเถระที่มีความสนใจ และขยายกว้างขวางออกไป ถึงพระภิกษุสามเณรในเขตปกครองของท่าน คือในเขตภาคหนึ่งซึ่ง